มา เมนูตี้ปี๋ไหนมีเตี้ยกิ๋นเตี้ยครับเนาะ กันว่าจะคั่วกิ๋นบ่ดายเน่อ ก็จะแดจะแดอยู่เนาะ มันต้องต๋ำน้ำพริกอย่างเดียวเน่อ อันแมงมันนี่นะ กะถ้าจะคั่วเกี๋ยกิ๋นบ่ดายก็อ่อยหื้อไก่เหียเต๊อะเนาะ <laughs> เกทับกั๋นอันล้ำเหลือเนาะ ไป วันนี้ผมจะปามาไปหื้อกำสุดยอดเมนูเลยนี่ น้ำพริกแมงมัน แต่ก่อนอื่นเลยนะ เฮาจะต้องมีแมงมันหื้อกำก่อน อั้นก็ต๋ำน้ำพริกบ่ได้กั๋นเนาะ อันแมงมันนี่แต๊ผมบ่ได้ซื้อ เก็บลูกหลังบ้านมาหั้น หลังจากตี้เฮาได้แมงมันมาแล้ว เฮาก็มาใส่ปีก เด็ดปีกมันออกเหีย แล้วก็กำนั้นก็ไปตั้งกระทะ ตั้งหม้อขาง ใส่น้ำมันลงไป แล้วก็เอาแมงมันตี้เฮาเก็บได้ตะเกียะนี่ลงไปคั่วได้เลย เป๋นดีสะดูเนาะ นี่ย่ำยาไปเนี่ย <laughs> เป๋นบาปหื้อก้าครับนี่ เป๋นหยาก้าเนาะ สัตว์เลี้ยงโลก มา หลังจากตี้เฮาคั่วแมงมันทอดแมงมันเสร็จเรียบร้อย กำนี้มาต๋ำพริกต๋ำเคี่ยงมัน พริกเคี่ยงมันแต๊ก็จะมีพริกแห้ง หอมเตียม หอมแดง เอาสามอย่างนี่นะไปจี่ไปแอ่นไฟหื้อกำก่อน แล้วก็มาต๋ำเนาะ แล้วก็จะไปลืมกะปิ จี่กะปิแอ่นไฟน่ะตวยก้นแม่สักหน้อย หลังจากนั้นก็เอาแมงมันตี้เฮาทอดตี้เฮาคั่วเสร็จเรียบร้อยมาต๋ำสูนได้เลย เรื่องของก๋านปรุงรสก็จะใส่เกลือ ชูรส แล้วก็น้ำอุ่น น้ำฮ้อนก็ได้ แล้วก็ผักป้อมต้นหอมแหกกะตะอานะ หลังจากนี้บ่ถ้าต๋ำแล้วครับเนาะ ใจ๊ปากใจ๊จ๊อนกลนโซะสูนกั๋นเอา เนี่ย ปาด คือก็นี่หน้าต๋าของน้ำพริกแมงมันเฮา หน้าต๋ามันจะเนี่ยเนาะ มา ตักใส่ถ้วยใส่จานเสร็จเรียบร้อย ก็เอาหยังแมงมันตี้เฮาคั่วตี้เฮาทอดเสร็จเรียบร้อย อ่อยยองหน้าอย่าน้อย มา กำนั้นก็ข้าวนึ่งฮ้อนๆ อยู่ในเนี่ย แป๊บๆ แบนๆ หื้อน้อย แล้วกุดขึ้นมา จู้นขึ้นมาจะนี่ อ้อ เหมาะ แล้วก็น้ำพริกแมงมันจะนี่นะ มันต้องกับดอกข่าสดมันถึงจะเน็ต ว่าแล้วข้าวปั้นตะกี้บ่ใค่มีแมงมันติดมาแต่ใดหอ มันต้องจิน้ำพริกแล้วก็จิแมงมันคั่วจะนี่ก่อนนี่ ว่าเน็ตคือครับนี่ กันว่าบ่แล้วใจ๋บ่หนำใจ๋ก็จ๊อนกาเสียน้ำหื้อกะ